สวัสดีครับวันนี้มาดู ต้นกาบหอยแครงก็มันกินยังไงกันครับ เดี๋ยวแย่ให้ดูด้วยครับ แต่มาดูกันครับมันกินยังไงเนี่ย ในกาบจะมีที่งับๆอยู่ครับ คือประสาทสัมผัสของมันครับ ประสาทสัมผัสของมันจะมีขนอยู่สองขน ทำงานมันโดนอ๋อมันจะมีอยู่ เอ่อหกขน ทำงานมันโดนสองขน มันก็งับเข้าไปทันที ต้นนี้มีประโยชน์นะครับ เอาไป เอ่อ ถ้าเอาไปอยู่อยู่ในบ้านกินแมลงได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเอะให้ดู ต้นที่สองครับพิงกุย มันจะมีที่สำหรับให้เมืองเหนียวเหนียวอ๋อให้ มีอะไรเหนียวเหนียวมาติดอยู่ครับ ต้นนี้สามารถจะกินแมลงกันครับมันเหนียวดักแมลงได้เลยครับ เนี่ยครับมันเหนียวเหนียว สังเกตเลยครับมือ <coughs> นิ้วมันจะงอยๆขึ้นมาอ๋อ ตัวใบของมันจะงอยๆขึ้นมากับนิ้ว แต่แต่ลองเข้ามาดูนะครับมีต้นไม้กินไม้อื่น เยอะแยะเลยครับเช่น เอ่อ หม้อข้าวหม้อแกงลิง หรือว่าสงาสเนีย เออ หรือว่า <coughs> หรือว่าต้น หญ้าน้ำค้างครับ หญ้าน้ำค้างก็จะคล้ายปิงกุยหน่อย การจับแรงครับแต่ไม่คล้ายมากนะครับ เพราะมันมีวิธีม้วน ของมันกับวิธีบีบของมัน แต่ขอขอไปก่อนนะครับบ๊ายบาย